สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเดินออกกำลังกายทำคลิปกันนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ยายก๊อกก็มีโอกาสนะวันหยุดนะ วันหยุดก็จะมาเดินออกกำลังกายเนาะ มาเดินออกกำลังกายแล้วก็จะมาหาทำคลิปด้วยนะ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ดีกว่าเนาะถึงไม่มีคน ตรงนี้มีคนเดินออกกำลังกายเนาะ แล้วก็มีอยู่ดีนะมีคนสวนเนาะ มันจะเป็นป่านะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นป่านะ เป็นป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยน่าจะมีเห็ดเนาะ ก็ไปหาเห็ดดีกว่า นี่ค่ะมันจะเป็นถนนแบบนี้ค่ะ ให้ จักรยานแล้วก็ให้คน ให้คนเดิน นะคะนู่นก็จะเป็นถนนใหญ่นะ เป็นถนนใหญ่ ถนนใหญ่อยู่ข้างๆกันให้รถวิ่งนะ ข้างนอกนะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ จะมีคนคนงานเขาจะมาทำงานแล้วนะ นี่ดอกไม้ก็สวยๆเดี๋ยวจะมีผักชะพูเป็นจอมยอมยอมนะคะ เดี๋ยวจะให้ได้ดูใบชะพูอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดูใบชะพูนะใบเป็นผักคุณเลิศนะ สวยงาม เยอะมากค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เยอะไหมคะ เยอะไหม เยอะมากๆเลยอ่ะ เยอะไหมคะ เยอะไหมเอ่ย เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเข้าไป น่าจะมีเห็ดนะแถวนี้เนาะ มันก็เดินออกกำลังกายกันเยอะแยะนะ เนี่ยก็ก็ได้ออกกำลังกายด้วยได้ทำคลิปด้วยค่ะได้สอง สองเด้งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็กลับแล้วพรุ่งนี้ก็ทำงานค่ะ ทำงาน จันทร์ถึงพฤหัสนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุด <laughs> นะวิบวับวิบวับนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทำงานก็ทำไม่ได้เต็มที่หรอกค่ะทำแบบ วันละนิดละหน่อยแต่ก็แบบทำอ่ะคือต้องทำอ่ะมันเป็น เป็นงานเนาะมันก็ต้องทำ แต่ก็ไม่ได้ทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่วิวตรงเนี้ย สวยมากค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นป่าแบบ น่าจะมีเห็ดน่ะ มีเห็ดน่ะแต่ไม่กล้าเข้าไปอ่ะกลัวกลัวตัวเงินตัวทอง ไม่ใช่อะไร ตัวเงินตัวทองเยอะใหญ่ๆเหมือนจระเข้เลย น่ากลัวมาก <laughs> ก็จะมีคนเดินออกกำลังกายนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มีคนเดินออกกำลังกายค่ะ ยายก็ก็จะ เห็นผมงอกนะ <laughs> นั่นนั่นนั่นนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆนะ อีกสักคลิปหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอาเอาเห็นแต่หน้า เห็นแต่หน้าก็พอนะ พ่อยายก็หอบพลุงพลังนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หอบกระเป๋าหอบนู่นนั่นนี่หอบขากล้อง ขากล้องก็ไม่ได้เอามา เอาแบบ อันเล็กๆมาแล้วมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันพกลำบากค่ะมันถือลำบากเนาะเดินทางเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เอาแค่นี้แหละเนาะแค่ได้เนาะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ สู้ๆนะคะทุกท่านค่ะสู้ๆค่ะ สู้ๆนะทุกท่านนะคะยายก๊อกสู้ค่ะ สู้ๆอยู่แล้วนะคะ ยายก๊อกก็จะพาเดินหน่อยนะ ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะอันนี้ไม่ได้ใส่ขากล้องนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สั่นๆหน่อยนะ อย่าเพิ่งลายตานะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ <laughs> ยายก๊อกพาดูอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เวียนหัวแล้ว อดทนไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> อดทนไว้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวยายก๊อกจะพาไปดูต้นไม้อะไร ต้นไม้อะไรลูกปืนใหญ่นะคะลูกปืนใหญ่ เดี๋ยวยายก๊อกจะพาไปดูนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนี่ยจะมีส่วน จะเป็นที่ออกกำลังกายนะคะ พวกนักศึกษาพวกอะไรเขาก็จะมาเล่น บาสเล่นอะไรแถวนี้สนามเป็นสนามกีฬานะคะ สนามกีฬานะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะยายก๊อกก็ยังอยู่ที่ธรรมศาสตร์อยู่เลยนะคะ วันนี้ก็กลับแล้วค่ะวันนี้ก็กลับแล้วนั่นก็จะมีรถ รถประจำทางนะคะรับส่ง รับส่งอ่า นักศึกษา บุคลากรที่จะไปจุดนู้นจุดนี้นะคะ เพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ เดินไปก็เหนื่อยนะคะ ต้องนั่งรถค่ะนั่งนั่งรถไม่ก็ ปั่นจักรยานหรือไม่ก็มอเตอร์ไซค์นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ มันเป็นป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์มากค่ะ น่าจะมีเห็ดน่ะ ชอบไปหาเห็ดน่ะ เอาเชื้อเห็ดมาหว่านเนาะ ออกแน่นอนน่ะยายก๊อกว่านะ สวัสดีค่ะ
ฉีดวัคซีนเหรอคะ
ยังค่ะ ทักทายคนที่มาออกกำลังกายนะคะ อ๋อวันนี้เขามีฉีดวัคซีนแน่เลยที่มหาลัยเนี่ย เขาต้องถามว่าฉีดวัคซีนเหรอคะ ยังค่ะยายก๊อกยังไม่ได้ฉีดเลยค่ะยายก๊อกจะฉีดวันที่สิบห้านะเดือนหน้านู้น ยายก๊อกลงทะเบียนไว้แล้วไปฉีดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เซ็นทรัลเวิลด์เข็มแรก เซ็นทรัลเวิลด์ ยังไม่ได้ฉีดเลยลงทะเบียนช้าไงคะ ก็เลยได้คิวช้า นี่ก็วิวสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดูวิวสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋านะ อันนั้นเป็นหอพระนะคะ หอพระไว้กราบไหว้นะ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะสักการะบูชานะ อืม เป็นหอพระนะเป็นหอพระ ก็ก็จะพามาดู บรรยากาศนะประมาณนี้นะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ดูหน้ายายก๊อกไปนะหน้าใหญ่ๆไปนะ เพราะว่ามัน อันนี้เป็น iPad นะ มันก็เลยจะได้อันแม่อันนั้นมาก ดูหน้าใหญ่ๆไปแล้วกันดูผมงอกไปแล้วกัน <laughs> นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้านะ นี่ก็หอพระนะ หอพระนะ ก็จะสวยงามอารามแท้ ในตะลึงนะคะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะตอนเช้านะ นี่ตอนเช้านะมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ก็โอเคนะ ถ้ามันร้อนแล้วยายก็ก็ไม่ไหวไม่สู้นะ เช้าเช้าอย่างนี้โอเคหน่อย นะ เช้าเช้าอย่างนี้โอเคนะ วิวสวยๆเนาะ นะคะ เห็นยายก๊อกหน่อยสักครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะว่าไม่เห็นแน่เจ้าของคลิป <laughs> มันก็จะน่าจะใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแขนยืดได้แค่นี้นะคะ ไม่มีขากล้องนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> คลิป คลิปยายก๊อก channel นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะขำๆนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าไปถือซากันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะเบิ่งให้กันในเด้อ จังใดก็ช่วยกันเบิ่งเบิ่ง ช่วยกันยู้ช่วยกันดันในเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า รักทุกท่านค่ะ love love นะ love love ทุกบ้านเลยนะคะยายก๊อกก็ทำไม่เก่งหรอกทำคลิปไม่เก่งก็เท่าที่คิดได้เท่านี้ก็เอาแค่นี้แหละค่ะ นะคะนี่ดอกไม้ค่ะสวยๆดอกไม้ก็สวยๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เริ่มเหนื่อย เริ่มหายใจ พ่อแม่พี่น้องจ้าดูนะคะ ดูจ้าดูจ้า ให้ดูนะคะ เรียกว่าหอพระนะคะนี่ ชาวธรรมศาสตร์เขาจะเรียกหอพระ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะสักการะบูชาเหมือนประมาณ เขาเรียกอะไรนะศาล ศาลหลักเมืองอะไรประมาณนั้นนะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกหอพระนะจ๊ะ ยายก็ก็จะมีกระเป๋าด้วยนะสะพายกระเป๋าใส่อะไรรู้ป่ะ ใส่อุปกรณ์ <laughs> โทรศัพท์มือถือบ้าง iPad บ้างขากล้องบ้าง <laughs> ถุงมาใส่ผักด้วยโอ้ย yaikokchannel เอ้ย บ้าหอบฟางจริงๆเลยเธอเนี่ย นี่ค่ะ นี่ให้ดูตรงนี้นะ ก็จะมีแบบ ดอกบัวนะคะ กระถางดอกบัว สวยงาม เข้าไปข้างในก็จะเป็นที่นั่งสมาธินะคะ เป็นที่นั่งสมาธิของบุคลากรหรือไม่ก็ของ เอ่อนักศึกษานะคะเขาจะมีลงทะเบียนแล้วก็มานั่ง สมาธิกันนะคะ ยายก็ก็ อยากลองมานั่งอยู่สักครั้งแต่ ยังไม่มีโอกาสนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้านะ จะมีเสียงรถหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องจ้านะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะเสียงรถธรรมดาธรรมชาติ ถ้าไม่มีเสียงอะไรเลยก็จะแปลกนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าก็จะมีเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะ ได้ยินไหมคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะคะนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามา ชมนะคะขอบพระคุณมากมายที่เข้ามาชมให้นะคะ ช่วยๆกันนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสู้ๆนะคะ love love นะคะ love love ทุกบ้านค่ะ love love ค่ะ love love ค่ะ love love จริงๆค่ะ love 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 มากๆเลยค่ะทุกท่านค่ะ love love ค่ะ love love นะคะทุกบ้านทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ love love นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า love จ้า love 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 รักๆค่ะรักๆทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ